สวัสดีครับเพื่อนๆ เมนูพาสต้านะครับเป็นเมนูประจำชาติของชาวอิตาเลียนนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับที่เมืองไทยก็นิยมเหมือนกันนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเอาเส้นพาสต้ามาผัดมาต้มนะครับหรือบางคนก็จะมาทานคู่กับซอสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งเส้นพาสต้าเนี่ยครับเราต้องไปต้มให้สุกก่อนวิธีการต้มให้สุกเนี่ยเราจะต้องต้มให้ระดับ al dente นั่นเองนะครับท่านเพื่อนอยากรู้ว่าการต้มเส้นพาสต้าให้อร่อยยังไงนะครับเดี๋ยวตามอาร์มไปดูเลยครับ ก่อนที่เราจะไปต้มเส้นพาสต้ากันนะครับอาร์มอยากจะอธิบายตัวประเภทของพาสต้าก่อนนะครับเผื่อเพื่อนเนี่ยเวลาไปเจอจะได้เข้าใจว่าพาสต้าเนี่ยมีกี่ประเภทนั่นเองนะครับซึ่งพาสต้าเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทครับคือประเภทที่ไม่มีส่วนผสมของไข่และก็มีส่วนผสมของไข่นั่นเองนะครับส่วนพาสต้าที่มีส่วนผสมของไข่เนี่ยเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของการใส่ไข่ลงไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วนใหญ่พาสต้าที่ใส่ไข่ลงไปเนี่ยจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบสดแล้วก็แบบอบแห้งนะครับซึ่งแบบสดเนี่ยเขาก็จะผสมแป้งผสมส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยครับจากนั้นก็รีดให้เป็นแผ่นอยากได้เป็นแผ่นอยากได้เป็นเอ่อเป็นใส่ไส้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบทำสดๆแล้วก็ต้มสุกไปเลยนะฮะส่วนบางประเภทนะครับที่เราอยากจะเก็บไว้นานๆเขาก็จะเอาไปตากหรือไปอบแห้งนะครับอย่างเช่นในกล่องนี้ก็จะเป็นพาสต้าที่มีส่วนผสมของไข่นะครับซึ่งตัวนี้เขาก็จะเรียกว่า fettuccine egg pasta นั่นเองนะครับคือเป็นพาสต้าที่มีส่วนผสมของไข่นั่นเองนะฮะส่วนอีกประเภทหนึ่งครับเป็นพาสต้าที่ไม่มีส่วนผสมของไข่เลยนะครับซึ่งพาสต้าชนิดนี้สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับสามารถทำทั้งแบบสดแล้วก็แบบอบแห้งนั่นเองนะฮะแต่ที่นิยมมากๆเลยก็คือจะเป็นอบแห้งนั่นเองเนาะก็จะมีทั้งแบบเส้นนะครับแล้วก็จะมีแบบที่เป็นชิ้นหรือเป็นข้อแบบนี้นะครับก็มีทั้งสปาเกตตี้นะครับคาเปรินี่เฟตตูชินี่เนาะมีพวกอของตัวมักโรนีนะครับหรือว่าจะเป็น มีอักษรพวกนี้ด้วยนะครับ เอ บี ซี ดี เนาะบางบางอย่างก็จะมีการใส่สีนะครับหรือว่าอาจจะมีใส่ พวกผักโขมแครอทอะไรอย่างนี้นะครับให้มีสีสันสวยน่ารับประทานนั่นเองครับ นอกจากที่เราแบ่งตามประเภทแล้วนะครับเรายังจะแบ่งตามลักษณะได้ด้วยนะฮะซึ่งก็จะมีสามลักษณะใหญ่ๆนั่นก็คืออย่างแรกนะฮะก็จะเป็นพาสต้าที่เป็นเส้นยาวนะครับก็จะมีพวกสปาเกตตี้นะครับที่เรารู้จักกันดีเนาะเป็นพวกคาเปรินี่เฟตตูชินี่นะฮะก็จะเป็นเส้นแบนๆหน่อยซึ่งลักษณะแรกนี้นะครับเขาก็จะทานคู่กับพวกซอสมะเขือเทศนะครับหรือจะไปทำเป็นพวกคาโบนาร่านะครับก็จะนิยมมากๆเลยสำหรับแบบแรกแบบที่สองนะครับก็จะเป็นชิ้นเล็กๆครับก็จะมีพวกที่เป็นเกลียวบ้างเป็น เอ บี ซี บ้างอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับพวกซอสเนื้อนะครับที่แบบมีความเข้มข้นนิดนึงนะครับหรือบางคนก็จะเอาไปใส่ลงไปในซุปนะครับเวลาตักทานจะได้ง่ายๆนะฮะแล้วก็แบบสุดท้ายครับก็คือแบบที่มันเป็นเกี๊ยวนะครับส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นพวกลาวิโอลี่นะครับที่เราใส่ไส้ลงไปซึ่งอันนี้เขาจะเหมาะกับซอสที่แบบรสชาติอ่อนๆหน่อยซึ่งในตัว พาสต้าเนี่ยเขาจะมีไส้อยู่แล้ว ซึ่งมีรสชาติอยู่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีการต้มก็ต้มง่ายๆเลยครับ อย่างแรกเลยที่เราจะดูก็คือ เราจะดูตาม ข้างซองนะครับที่เขาเขียนมานะครับ ซึ่งข้างซองเนี่ยเขาก็จะระบุครับว่า ซองนี้นะครับเส้นแบบนี้ต้มกี่นาทีถึงจะได้ระดับ al dente ที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งระดับ al dente เนี่ยก็คือเป็นลักษณะที่ดีของการต้มเส้นพาสต้า ซึ่งเส้นข้างนอกนะครับก็จะมีความสุกนะฮะแล้วก็ หนึบกำลังดี นุ่มหนึบกำลังดีนะครับ แล้วก็แกนตรงกลางเนี่ยก็จะมีความกรึบนิดนึงนะครับ เวลาเราไปทำอาหาร เวลารับประทานเข้าไปเนี่ยจะได้ออกมาหน้าตาสวยงามแล้วก็รสชาติอร่อยได้ด้วยนะครับท่านเพื่อนเข้าใจแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปต้มเส้นพาสต้ากันเลยครับ สำหรับวิธีการต้มเส้นพาสต้านะครับง่ายมากๆเลยนะฮะขั้นตอนแรกก็เลือกเส้นก่อนนะครับว่าเราจะเอาเส้นอะไรมาต้มนะฮะซึ่งวันนี้อาร์มขอเลือกเป็นคาเปลินี่นะครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเส้น angel hair นะครับหรือว่าเส้นผมแบบนางฟ้าอะไรอย่างนี้ ซึ่งข้างซองนะครับเขาก็จะเขียนเวลาไว้บอกเลยนะครับว่าต้มให้ระดับ al dente เนี่ยต้มที่ สี่ นาทีนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะอาร์มก็ต้มน้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งปริมาณน้ำอาร์มอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าปริมาณน้ำเนี่ยก็ให้กะประมาณ สิบ เท่าของจำนวนน้ำหนักของเส้นนะครับ อย่างเส้นวันนี้เราจะต้มที่ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ น้ำที่เราใช้เนี่ยก็จะประมาณ หนึ่ง ลิตรนะครับ หรือประมาณ หนึ่งพัน กรัมหรือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นั่นแหละนะฮะ ตอนนี้ก็ต้มให้เดือดเลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างครับที่เราจะใส่ลงไปก็คือเกลือป่นนั่นเองครับ ซึ่งเกลือเนี่ยก็จะเป็นการปรุงรสชาติให้กับตัวเส้นพาสต้าของเรานะครับ น้ำใส่ประมาณสักหนึ่งลิตรนะครับ เกลือก็จะประมาณสักหนึ่งช้อนชาเองนะครับ โอเค ใส่เกลือลงไปเลยนะครับสำหรับ น้ำนะฮะ พอน้ำเดือดปุ๊บก็ใส่เกลือก่อนเลย คนนิดนึง โอเค พอน้ำเดือดอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ เอาเส้นใส่เลยนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยกรัม นี่ เส้นของเรา นิดนึง ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะฮะ เราก็พอน้ำเดือดปุ๊บ ใส่เส้นลงไปเลยนะครับ ซึ่งจังหวะที่เราใส่ลงไปเนี่ยหม้อเราดูเหมือนเล็กใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเขาจะพอดีกันนะฮะ เราก็จะพยายามดันเส้นลงไปครับ ส่วนที่มันโดนน้ำนะครับ เขาก็จะอ่อนตัว ส่วนตรงที่มันแทงออกมาเนี่ยเราก็พยายามใช้ครีมเนี่ยกดลงไป พอทุกอย่างลงไปในหม้อแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จับเวลาเลย วันนี้นะครับอามีนาฬิกาจับเวลานะฮะ เราก็ตั้งสี่นาที แล้วกด สตาร์ท ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะต้มเส้นนะครับให้ครบสี่นาทีก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาแช่น้ำเย็น ซึ่งน้ำเย็นนะครับ ก็แนะนำให้เตรียมตัวน้ำแข็งไว้นะครับ แล้วก็น้ำเปล่า พอเส้นได้ที่ปุ๊บ เติมน้ำเปล่าลงไปในน้ำแข็ง จากนั้นก็ตักเส้นออกมาแช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหยุดนะครับ เพื่อให้ได้เส้นที่ในระดับ al dente นั่นเองครับ โอเค งั้นเดี๋ยวกลับมาดูกันดีกว่านะครับ และในตอนนี้นะครับก็ใกล้เวลาที่จะได้ที่แล้วนะครับอาร์มก็จะเทน้ำใส่ลงไปในชามที่มีน้ำแข็งเลย ประมาณนี้นะฮะ โอเคพอได้อย่างนี้แล้ว stop เลยแล้วก็ปิดไฟนะครับ แล้วเราก็จะใช้ ที่ตักของตัวเส้นพาสต้านะครับอันนี้ก็ลองหาซื้อดูนะครับเขาจะตักขึ้นมาง่ายมากๆเลย เหมือนจะเป็นเล็บมืออะไรอย่างเงี้ยตักขึ้นมานะฮะ โอเคยกชาม มาใกล้ๆตักแช่ลงไปเลย ปั๊บ ไม่หลุดไม่หลุด เข้าไปกับน้ำแข็งน้ำเย็นๆนะฮะ อุณหภูมิของตัวเส้นนะครับเมื่อโดนน้ำเย็นจัดๆเนี่ยเส้นของเขาเนี่ยก็จะหยุดความร้อนนะครับเพื่อไม่ให้เส้นเนี่ยสุกต่อไปลักษณะเส้นที่ได้ก็จะได้ระดับที่ al dente พอดีเลยนะครับจะไปทานคู่กับซอส ครีมนะครับซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสเนื้อซอสอะไรก็ได้นะฮะส่วนใหญ่เส้นที่เป็นเส้นยาวๆนี่ก็จะเหมาะแทบจะทุกซอสเลยแต่ที่แบบหลักๆที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือจะเป็นซอสพวกซอสครีมนะครับหรือว่าเป็นซอสมะเขือเทศนั่นเองเนาะ โอเคจากนั้นนะครับพอเส้นเย็นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะสะเด็ดน้ำนะครับถ้าจะไปทำผัดก็โรยน้ำมันมะกอกลงไปหน่อยนะครับหยดน้ำมันมะกอกเขานิดนึงนะครับหรือใครจะไปทานคู่กับซอสนะครับก็สามารถสะเด็ดปุ๊บแล้วก็ราดซอสไปได้เลยนะครับโอเคแค่นี้ก็จะเป็นเคล็ดลับในการทำนะฮะต้มเส้นพาสต้านะครับแบบง่ายๆนะฮะเพื่อนๆสามารถติดตามเคล็ดลับอื่นๆได้ที่channel ของเรานะครับในรายการเคล็ดลับก้นครัววันนี้อาร์มของตัวลาเพื่อนๆไปก่อนกลับมาพบกับเคล็ดลับดีๆอีกนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย